วันนี้มาเป็นเด็กช่วยขนของค่ะทุกคน ของเยอะช่วยพี่ๆเขาขน รอบนี้ขึ้นมาคนเดียวพี่อีกสองท่านเดี๋ยวขึ้นตามไปนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บิวขอมารีวิวประสบการณ์การใช้บริการขนย้ายจากแอปพลิเคชัน Deliveree ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน Deliveree นะคะ เข้ามาในแอปนะคะ ด้านบนสุดก็จะมีประเภทของรถให้เราเลือกใช้นะคะ ตามความเหมาะสมของสิ่งของที่เราจะขนย้ายค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะให้เราใส่ที่อยู่ต้นทางและปลายทางค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราสามารถจองรถได้เลยทันที หรือจะจองล่วงหน้าก็ได้ ถ้าจองล่วงหน้านี่ก็คือเลือกวันเวลาที่เราต้องการได้เลยค่ะ และในหน้าถัดมานะคะ ก็จะให้เรากรอกรายละเอียดนะคะ ว่าเราต้องการคนช่วยยกของหรือเปล่านะคะ ต้องการรถเข็นไหม ต้องการกระบะหลังคาสูงไหมนะคะ สามารถกรอกรายละเอียดที่เราต้องการได้เต็มที่เลยค่ะ และในหน้าถัดมานะคะ ทางระบบก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายในการขนส่งให้เราค่ะ และหน้านี้นะคะก็คือจะเป็นหน้าที่เราใช้ในการติดตามว่า เอ๊ะ รถที่เราจองไปนะคะ ใกล้จะเดินทางมาถึงเราหรือยังนะคะ
Good morning ค่ะทุกคน ทุกคนคะวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เราจะต้องขนย้ายของกันแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านะ ที่บิวทำคลิปเกี่ยวกับแพ็คของย้ายที่อยู่นะคะ ทุกคนก็คือหลังจากแพ็คไปประมาณ สามสี่ วัน วันนี้ทุกคนถึงวันที่จะต้องขนของรอบแรกแล้วค่ะ ที่บอกว่าต้องขนรอบแรกเพราะว่าของมันเยอะมากทุกคน แล้วคือบิวอะจองเป็นรถกระบะหลังคาสูงไปค่ะ จริงๆมันมีรถรถหกล้อ แต่ว่าบิวก็ว่ามันน่าจะดูยิ่งใหญ่ไปหน่อยสำหรับการแค่ย้ายจากหอไปคอนโดอะ เออบิวก็เลยลองจองเป็นรถกระบะหลังคาสูงนะคะ คิดว่ารถกระบะน่าจะขนประมาณ สองถึงสาม รอบไม่เกินนี้นะคะ ตอนนี้เอ่อเกือบเก้าโมงแล้วทุกคน แล้วก็นัดรถเอาไว้ตอน สิบโมงตรงนะคะ แล้วเมื่อกี้ทาง เอ่อ รถที่เราจองไปอะค่ะ คือบิวจองผ่านแอป Deliveree นะคะ เดี๋ยวยังไงรายละเอียดการจองดีไม่ดียังไง เดี๋ยวเดี๋ยวบิวมารีวิวอีกทีนึงทุกคน ก็เขาโทรมา confirm แล้วว่า เดี๋ยวเราจะมีนัดรับของกันตอน สิบโมงนะคะ ลักษณะของเป็นยังไงบ้าง มีของชิ้นใหญ่ไหม มีตู้เย็น มีอะไรอย่างนี้ไหมอะนะคะ เขาก็ถามคร่าวๆ แล้วก็ ที่บิวจองไปผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีจองรถกระบะหลังคาสูง หนึ่งคัน แล้วก็คนยก สาม คน สาม คนก็จะมีเป็นคนขับช่วยยกด้วยหนึ่ง แล้วก็มีคนช่วยยกเพิ่มอีกสอง ก็ เราก็จะจ่ายค่าตัวให้ทั้งสามคนนะคะ แล้วก็จ่ายค่ารถก็เนี่ย วันนี้แหละจะจะจะขนของกันละ ขอให้ทุกอย่างราบรื่น <laughs> เออแต่เดี๋ยวเนี่ย กินอะไรไม่ทันแล้วก็เลยไปซื้ออันนี้มาทุกคน <laughs> เมนูที่แบบว่าคิดอะไรไม่ออกจะกินอันนี้ตลอดเลย ก็คือชานมนะคะ กับปาท่องโก๋ ก็ระหว่างคุยก็ขอทานไปด้วย เพราะเดี๋ยวบิวว่าอะไรที่บิวให้ ขนเบาๆอ่ะจะขนได้ก็จะไปวางไว้หน้าห้องให้กับพนักงานอะนะคะ เพราะว่าเขามากันสามคนถ้าเขาเจอลังหนังสือบิวเข้าไปแต่ละลังนี่ก็คือหนักมากทุกคนแล้วลังหนังสือเยอะมากลังหนังสือทั้งหมดคือ เออเป็นลังใส่ลังกระดาษใหญ่อะ หกเจ็ดลังแล้วอะแล้วก็เป็นลังลิปพลาสติกที่ซื้อตามโลตัสอะค่ะอันนั้นอีกห้าลัง เนี่ยแค่หนังสือยังไม่รวมแบบพวกเสื้อผ้าถุงสายรุ้งเห็นว่าข้างหลังแวบๆว่าทุกคนน่ะถุงสายรุ้งทั้งหมดนั้นน่ะตรงนั้นน่ะประมาณสี่ห้าถุงอะคือเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า แล้วก็มีพวกชั้นไม้ตู้ไม้วางหนังสือซึ่งก็หนักแล้วก็มีตู้เขาเรียกว่าแหละชั้นอลูมิเนียมมั้งหรือเหล็กก็ไม่รู้อะที่เป็นแบบวางพวกเครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ย คือบิวอะเห็นใจพนักงานมากเพราะว่าของบิวอะมีแต่ของหนักนะกินนิดนึง หิวมากเลยอะ อืม เดี๋ยวตอนนี้เก้าโมงสิบห้านาทีแล้วนะคะสิบโมงเดี๋ยวรถจะมาขนของแล้วก่อนจะขนของเดี๋ยวบิวพาทุกคนไปดูนิดนึงละกันเนาะว่าแบบของมันมีมากน้อยแค่ไหนยังไงนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนลองช่วยคำนวณคร่าวๆในใจเล่นๆนะว่าเอ๊ะไอของทั้งหมดเนี้ยคิดว่าบิวควรจะต้องขนกี่รอบถ้าถามบิวที่บิว เดาเอาไว้ในใจนะบิวว่าประมาณสองรอบน่าจะพอแต่คือบิวก็ไม่รู้ไงว่ารถกระบะหลังคาสูงนี่มันต่างจากรถกระบะทั่วไปยังไงหรือว่ามันจะใส่ของได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เริ่มจากตรงนี้กันก่อนเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นชั้นที่บิวเอาไว้วางพวกเครื่องครัวเครื่องทำอาหารต่างๆนะคะจริงๆแล้วมันไม่หนักหรอกทุกคนแค่มันอันใหญ่มันสูงนะ อันนี้เป็นราวผ้าที่บิวซื้อมาสำรองไว้เพราะว่าเสื้อผ้าใส่ตู้เสื้อผ้าไม่หมด <laughs> ก็เลยแยกชิ้นส่วนอันนี้น่าจะเอาไปวันนี้นะคะแล้วก็อันนี้คือบรรดาลังหนังสือที่ใส่ลังกระดาษแล้วก็มีใส่ลังลิตรของโลตัสด้วยเยอะมากอะทุกคนมันหนักนะเนี่ยบิวลองยกแล้วบิวยกไม่ไหว แล้วก็อันที่หนักสุดอะน่าจะเป็นอันนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้ หนักมากแต่ว่ามันเป็นชั้นไม้ที่พับได้คือบิวอะภูมิใจนำเสนอมากจริงทุกคนไอ้ไอ้ไอ้ชั้นไม้อันเนี้ยคือมันดีค่ะทุกคนมันแข็งแรงมากคือมันสามารถใส่หนังสือทั้งหมดเนี้ยในลังกระดาษอะ ได้ ลังแข็งแรงมากนะคะแต่ว่าราคาก็ประมาณสักสองพันสามร้อยมั้งตอนที่ซื้ออะแต่บิวซื้อเพราะว่ามันมันพับได้มันจะได้แบบขนย้ายสะดวกนะบางทีแบบบิวผู้หญิงคนเดียวอะทุกคนถ้าแบบเอาเป็นชั้นที่มันพับไม่ได้มันก็จะขนย้ายลำบาก แล้วก็อันนี้เป็นพวกกีตาร์อูคูเลเล่ต่างๆคิดว่าน่าจะได้ไปด้วยกันวันนี้นะคะกับข้างหลังนู่นเป็นเปียโนไฟฟ้าบิวแพ็คใส่ลังไปหมดละ สองลังนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นของที่จะต้องขนไปวันนี้เหมือนกันไอ้ลังลิตรพวกเนี้ยทุกคนเห็นว่าลังพลาสติกเนี่ยที่บิวซื้อมาจากโลตัสเนี่ยอันนี้คือลังหนังสือหมดเลยนะ หนังสือมันเยอะมากจริงๆอ่ะคือบิวอ่ะยกไม่ไหวแน่นอนอีกอันหนึ่งที่บิวรู้สึกว่ามันจะขนยากคืออันนี้ทุกคน กระจก อันเนี้ยสูงกว่าบิวอีกนะกระจกอันเนี้ย แล้วก็ทางด้านนี้นะคะก็เป็นถุงสายรุ้งที่ใส่เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าทั้งหมด ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็ สิบโมงแล้วนะคะในแอป Deliveree เราสามารถติดตามได้ว่ารถที่เราจองไปเขาจะเดินทางมาถึงที่เราตอนไหนนะคะ ซึ่งในแอปแจ้งว่าอีกประมาณ เก้า นาทีค่ะรถจะ มาถึงที่อพาร์ตเมนต์เราแล้วนะคะ อีกสักแป๊บหนึ่งบิวว่าเดี๋ยวบิวจะลงไปรอ พนักงานด้านล่างเลยนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวไปรอพี่พนักงานกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ เราก็ขนย้ายของกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ตามที่ plan นั่นแหละก็คือว่าย้ายของรอบเดียวอ่ะไม่ไม่ขนได้รถขนได้ไม่หมดนะคะ เราก็เลย plan ก็คือขนกันสองรอบเมื่อกี้ก็คือให้พี่พนักงานช่วยดูให้ว่าเออของที่เหลือเนี่ยอีกรถอีกรอบนึงอ่ะพอไหมนะคะ พี่เขาบอกพอแน่นอนนะคะ คือบิวอะโชคดีมากทุกคนที่บิวอะใช้บริการ Deliveree แล้วเจอพี่คนขับท่านนี้นะคะ คือรถเขาเป็นรถกระบะสูง แล้วก็เป็น cab สูงมากมากมากกว่าที่บิวแบบคาดการไว้อะค่ะทุกคน คือที่แรกก็กังวลว่าแบบเออกระจกเรามันจะเข้าได้ไหมตู้เราจะเข้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือทุกอย่างแบบมันมัน flow ดีมาก คือมันดีจนความกังวลต่างๆ ที่เราคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้นนะคะทุกคน มันไม่มีเกิดขึ้นเลยค่ะ แล้วก็เอ่อทั้งพี่คนขับเองนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยที่เขามาช่วยยกของอ่ะ คือบริการดีมากทุกคน คือเขาแทบจะไม่อยากให้เราแบบทำอะไรเลยอะไรเงี้ย แต่คือบิวอะคือช่วยยกของบางอย่างที่แบบมันเบาๆอะทุกคน อย่างเช่นตะกร้าผ้าแบบพวกกีตาร์อะไรพวกเนี้ย เออแบบเราคล้องแขนเดียวเราก็ยกไหวแล้วอย่างเงี้ย บิวก็เลยช่วยเขายกเพราะว่าระหว่างที่เราขนของจากที่อพาร์ตเมนต์เดิมมาที่ใหม่อะค่ะ ฝนมันตกทุกคน แล้วก็คือลานจอดรถที่อพาร์ตเมนต์บิวอะมันไม่มีหลังคา ก็เลยแบบช่วยกันขนช่วยกันขนนะคะ เขาก็เกรงใจบิว บิวก็เกรงใจเขาเพราะเออให้เขาแบบมาเจอสถานการณ์ที่แบบมันมันก็ลำบากอะฝนตกอะเนาะ แต่ทุกอย่างอะดีมากทุกคนคือผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็สรุปว่าเออเราจองผ่านแอป Deliveree คือให้รถมารับของที่อพาร์ตเมนต์ตอน สิบโมงใช่ไหมคะ รถมาตรงเวลามากนะคะทุกคน แล้วเราสามารถติดตามได้เลยว่ารถอะเดินทางถึงไหนแล้ว ใกล้จะถึงอพาร์ตเมนต์เราหรือยังนะคะ ก็คือมันจะแบบขึ้นใน map ให้ตลอดเลย แล้วก็จากที่อพาร์ตเมนต์มาที่ห้องใหม่นี้นะคะ อันนี้คือห้องใหม่นะทุกคน ก็ใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งนะคะ มันมาเสียเวลาตรงตรงจะมาที่ที่ห้องใหม่นั่นแหละ เพราะว่ารถติด ช่วงนั้นประมาณแบบ สิบเอ็ดโมงนิดๆจะเที่ยงไง รถก็เลยเริ่มติด แต่พอมาถึงที่ใหม่ปุ๊บ ก็ขนของกันอีกแป๊บหนึ่งก็เรียบร้อยค่ะทุกคน คือที่แรกอะบิว คิดว่าเขาจะแค่แบบเอาของมาให้ถึงให้เราที่ห้องใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เราจัดของเองอะไรอย่างเงี้ย แต่คือพี่เขาก็ถามว่า เออลังนี้เอาไว้ตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย คือดีมากทุกคน แล้วก็โชคดีที่บิวอะ plan ไว้แล้วว่าเออถ้าเป็นลังหนังสือกลุ่มนี้บิวจะเอาไว้ที่ห้องนี้นะ ถ้าเป็นพวกเครื่องดนตรีจะเอาไว้ที่ห้องนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรบกวนให้พี่เขาแบบเอาไปตั้งไว้ตามห้องที่เรา plan ไว้ในใจนะคะ สรุปเนี่ยทุกคนบิวเพิ่งส่งพี่ๆเขากลับไปเมื่อสักครู่ แล้วบิวก็มานั่งพักได้เลย บิวไม่ต้องทำอะไรแล้วอะสบายแล้ว <laughs> คือทั้งคนขับเอง ก็น่าประทับใจมากๆนะคะ ทั้งคนขับทั้งผู้ช่วยที่มาช่วยยกของ การบริการจากทางแอดมินของแอปพลิเคชันเองตอบเร็วมากทุกคน คือบิวอะจองรถตอนประมาณเกือบเที่ยงคืนค่ะ แล้วบิวก็เหมือนมีคำถามที่แบบไม่รู้ว่าเออจะยังไงดีอะไรเงี้ย บิวก็เลยแชทถามกับแอดมินผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งบิวอะไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะตอบทันทีอยู่แล้ว เพราะมันดึกแล้ว กะว่าเออเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อ สรุปเขาตอบณเวลานั้นเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ ทั้งๆที่แบบมันใกล้เที่ยงคืนอะเขายังมีถามอีกว่าเออแบบมีอะไรสงสัยอะถามได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออบิวประทับใจมาก แล้วก็ระบบการทำงานของแอปอะบิวว่ามันเอื้อทั้งต่อเราที่เป็นลูกค้าแล้วก็เอื้อต่อทั้งฝ่ายคนขับเองอะค่ะทุกคน ไม่รู้ว่ามีแต่ความประทับใจอะคือไม่คิดว่าจะประทับใจขนาดนี้ทุกคนพูดจริงๆ เพิ่งเป็นครั้งแรกที่บิวใช้บริการขนย้ายที่อยู่โดยผ่านกับ บริการของเอกชนนะคะ ก่อนหน้านั้นที่ย้ายจากหอในของมหาวิทยาลัยมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์น่ะ คือ เราก็ติดต่อรถที่เหมือนแบบเป็นคนรู้จักกันของ พี่ในหออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เออ ก็เลยแบบไม่เคยใช้บริการอะไรพวกนี้เลยนะ นี่ครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมากค่ะทุกคน อะไรที่เรากังวลน่ะ คือมันไม่ต้องกังวลนะ คืออันไหนมันจะแตกจะหักเราบอกเขาได้เลย เขาก็จะระวัง อย่างกระจกเต็มตัวที่บิวให้ทุกคนดูไปเมื่อตอนต้นคลิปอะ คือบิวกังวลมากทุกคนว่า เอ๊ะ ถ้ามันขึ้นรถกระบะแล้วมันจะยังไงอะ มันจะกระแทกไหมอะ มันจะแตกไหมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ โนค่ะ พี่เขาบอกเลยว่าเออเดี๋ยวกระจกอะเราต้องหากระดาษลังนะมาแบบ มาแพ็คมันอีกทีนึงป้องกันไม่ให้มันแตกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโชคดีที่บิวอะมีซื้อลังสำรองเอาไว้ที่ห้อง พี่เขาก็จัดการตัดลังแพ็คให้บิวเรียบร้อยบิวแค่ยืนยืนงงอยู่คือแบบ เออแล้วเราต้องทำอะไรวะเนี่ย <laughs> เราเราแค่ยืนดูพี่เขานะคะแล้วก็ช่วยยกนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออบิวก็ทำได้แค่ช่วยเนี่ย ของเบาๆกับแบบวิ่งไปซื้อน้ำมาให้พี่เขาเพราะว่าอย่างที่บิวบอกทุกคนคือของบิวมีแต่ของหนักๆไงคือพี่เขาก็ไม่ได้บ่นหรอกนะว่าหนักหรือว่าแบบแสดงสีหน้าว่าแบบโอ๊ยทำไมของหนักจังไม่มีหรอกแต่เราก็รู้ว่าเขาเหนื่อยอ่ะเพราะเขาแบบหายใจหอบแล้วอะตอนขนของอะเออบิวก็เลยทำได้แค่แบบซื้อน้ำให้พี่เขาแล้วก็แบบช่วยนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะประทับใจอะประทับใจมากเลย วันนี้โชคดีอ่ะ รู้สึกดีมากที่ที่ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แม้ว่าสภาพอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจเนาะเพราะฝนตก ฝนฝนเพิ่งจะมาหยุดตกเนี่ยตอนบิวมาขนมาถึงแบบปลายทางเองค่ะ บิวก็เริ่มจากหานั่นแหละว่าเออปกติเขาย้ายบ้านกันเขาใช้บริการบริษัทไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ถามจากเพื่อนๆ แล้วก็หาจากใน Google น่ะ แล้วก็ไป search อ่านในพันทิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน สุดท้ายก็ลองเออ Deliveree เพราะว่าพอเทียบกันกับอีกหลาย ๆ แอปอะค่ะ อันนี้มันจะเหมือนให้เรามีมีทางเลือกมากกว่า ก็คือให้เราเพิ่มจำนวนคนได้มากกว่า เรื่องรถเข็นต่างๆ ก็คือ ถ้าเราต้องการจะใช้รถเข็นก็คือกดไปแล้วเขาไม่คิดเงินเพิ่มนะ แล้วก็ของบิวอะกดเพิ่มอีกอันนึงก็คือขอกระบะหลังคาสูงค่ะ ซึ่งบางแอปอะเขาจะคิดเงินเพิ่ม แต่แอปเนี้ยไม่คิดเงินเพิ่มค่ะทุกคน นั่นแหละ มีแต่คำว่าดีอะ นี่พูดพูดจริงนะ ใครจะย้ายบ้านย้ายหออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะคะแอป Deliveree นะคะทุกคนจากประสบการณ์ตรงสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เลยดู <laughs> เหงื่อยังซกอยู่เลยทุกคน แล้วก็ช่วงนี้นะ ที่ย้ายของอะต้องขออภัยทุกคนจริงคือบิวอะอัดวิดีโอโดยที่หน้าสดตลอด อันนี้คือเป็นสิวแบบสิวจากตอนแบบแพ็คของอะทุกคนแล้วเหมือนแพ้ฝุ่นแพ้อะไรอย่างเงี้ยแล้วสิวขึ้นสิวอักเสบขึ้นเต็มเลย ก่อนหน้านี้ก็คือตาบวม อันนี้คืออย่างว่าเห็นยังเห็นค้ำๆปะ <laughs> เออก็ยังก็ยังเหลืออีกนิดนึงเนาะต้องขออภัยทุกคนจริงๆที่แบบต้องไม่เห็นอยู่ในสภาพที่แบบไม่ค่อยเจริญหูเจริญตา แต่แต่งหน้าไม่ทันจริงทุกคนมันมีอะไรที่ต้องทำเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เป็นช่วงอากาศเปลี่ยนเนาะฝนตกบางวันก็หนาวนิดๆบางวันก็ร้อนมากๆ ไหนจะโควิดอีกนะคะ ทุกคนก็ทุกคนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องงานต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เปิดประเทศแล้วอะไรๆมันก็คงแนวโน้มก็จะค่อยๆดีขึ้นแหละเนาะเป็นกำลังใจให้นะทุกคนสู้ๆ ไว้เดี๋ยวมีอะไรบิวมาอัปเดตให้ทุกคนอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยอะทุกคนที่ทุกคนแบบติดตามกันมาจนจบคลิปอะคือบิวเลยรู้สึกว่าแบบเออมีเพื่อนที่แบบมามาอยู่เป็นเพื่อนกันน่ะ เพราะว่าแพ็คของก็แพ็คคนเดียว ย้ายของก็ย้ายคนเดียว แอบเหงาเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะที่ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆในช่อง Billista ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย